ดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง DoubleDa Channel วันนี้นะคะเรามาอยู่
วันนี้มาพบกันค่ะ วันนี้นะคะเรามาที่
อีเกีย
นะคะ
เรานะคะมาตามหาเยลลี่ IKEA ที่เราใน TikTok นะคะ
แบบดังมากๆเลยนะคะ ถ้าเราตักเยลลี่หนึ่งอัน ตักทั้งหมดในเยลลี่เลยค่ะ มาดูกันว่ามันจะกี่บาทกันนะคะตามเลยค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
ตามเลย
เราก็อยู่ในลิฟต์แล้วนะคะมืดมากใหญ่มากเลยค่ะใหญ่กว่าที่ไหนอีก
เดี๋ยววันนี้ธรรมดาตั้งหกเท่า
ออกทางนี้ มาถึงแล้ว ตามไปดูกันค่ะ
ตรงนี้นะคะอุ้ยมีที่กดไอติมด้วยเดี๋ยว นี่ไงคะน้องเขากินเยลลี่อยู่ตรงไหนคะ มีหรือเปล่า หรือว่ามันต้องลงไปชั้นล่างมันต้องลง
อ่ะ ไปหา
ตรงนู้นนะ
ว่ามัน อุ้ยนั่นไงแม่เจอแล้วเจอแล้วตรงนั้น เยลลี่ ปากรถ ทุกคนถ่ายเลยทุกคนคะเรามาที่เยลลี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันเลย
ใจเยอะคนอ่ะ โอเคนะคะทุกคนยังใส่
คนเราก็มาถึงเยลลี่เกียนะคะ
อีเกียแล้วนะคะก่อนแรกเรา
เดี๋ยวเราจะไปเก็บถุงแล้วก็ไป
ไปตักถุง จุดหยิบถุง
หยิบถุงนะคะ แล้วก็ไปเอาที่นี่อยู่นะคะ
เย่
เดี๋ยวเราไปตักกันเลย
ตักเยลลี่
เอาไป
ดีใจอ่ะ
ไปถุงตรงไหนคะตรงนี้
เดี๋ยวเราจะไปตัก
ไปตัก
ทีละหนึ่งชิ้นนะคะเดี๋ยวเราไปชิมกันว่าอันไหนจะอร่อยนะคะไปดูกันเลย
เนี่ย
อุ้ย
ไม่เปิดข้างบน
ได้มาแล้วนะคะแม่อ๋อยค่ะนี่หนูตักไปแล้วนะอันนี้หนูตักไปแล้ว
ใส่
เปิดให้
พี่ระดาด้วย
อันนี้มันกินได้
เรียงค่ะใส่พี่ระดาด้วยอันหนึ่งคนละชิ้นโอเค
แล้วก็จากเยลลี่ดาวนะคะ เอาครบทุกสีเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะเอาลงมาทีละแถวหนูมันจะได้
คือให้
อ๋ออันนี้หนูลงแล้ว อ้าว
เรียวต่อใครชอบสีไหนก็จัด
โอเค อันนี้เราตักไปแล้วนะคะ แล้วก็มาอันต่อไปเป็น
อันนี้ ก็
อะไรอ่ะเยลลี่สับปะรดอ๋อสับปะรด
เป็นสับปะรด แล้วก็
เอ้ย เป็นมันเหมือนปลาเลย <laughs> ขออีกอันนึงขออีกอันนึงแม่คะถือให้หน่อยค่ะ
มันไม่เห็น เอ้า เดี๋ยวหนูหยิบให้ไหม เดี๋ยวหนูหยิบให้ไหม
แล้วก็ อันนึงนะคะต่อไปอันนี้
ตัดเสร็จยังอ่ะ
ตัดเสร็จแล้วค่ะ
ตักเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาตั้งตรงนี้เลย
แค่ทีละถุง
เราก็จะ
เรา เดี๋ยวเราไปคิดตังค์ตรงนู้น
ขอ
ไปดูคิดตังค์ตรงนี้หรือเปล่า
ถึงละ เราคิดตักตรงนี้หรือเปล่า
พี่เขาหน่อยว่าคิดตังค์
โน้ตถือก่อนนะ
อยู่ด้วยกัน
จ่ายรวมหรือแยกคะ จ่ายแยกค่ะ ถุงละเท่าไหร่เลย
น่ากินมากเลยค่ะทุกคนกลิ่นหอมมาก หอมมากมันกลิ่นเยลลี่ ค่ะเราก็ได้อีเกียแล้วนะคะเสร็จแล้วเราไปหานั่งกินเราไปหาที่นั่งกินกันค่ะ
เราซื้อเยลลี่เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนคะนี่นะคะช็อกโกแลตของเกียนะคะ45 บาทนะคะ ไม่แพงเลย3 ชิ้นนะคะ 120 บาท
อันดาพูดถึงไอติม
ไอติมรอซื้ออะไร
ไอติมนะคะโคนละ8 บาท2โคน11 2 โคน16นะคะ
ค่ะ
มาต่อแถวซื้อโคนก่อนใช่ไหม
คนละ8 บาท ค่ะ
เอา2โคนค่ะ ช็อกโกแลต
มาแล้วเอ้ยได้โคนมาแล้วนะคะเราก็ต้องใช้เหรียญค่ะเหรียญอันนี้ไม่
เหรียญนี่นะคะ
มันแปลกนะคะไปหยอดนะคะหยอดนะคะทุกคน
นี่นะคะเดี๋ยวเราต้องใส่คน
มันมีรสอะไรบ้าง
มีรสวานิลาถั่วเหลือง
มันมีรสวานิลาแล้วก็ถั่วเหลืองค่ะถั่วเหลือง2ตู้ค่ะ
เดี๋ยว
โนรสวานิลา
นี่ค่ะของโนนะคะแล้วที่เหรียญนะเหรียญเดียวนะ ฮัลโหล
ได้แล้วลูกไป
ขอบคุณนะ
พี่ดาน้องอินเสิร์ต
เออ ทุกคนคะทุกคน อันนี้ขวดหนึ่งนะวานิลา
รอก่อน
นี่อร่อยสุดนะรสถั่วเหลืองอร่อยมากเลยนะทุกคน
ไหนนะ อร่อย
พอเรากินไอติมเสร็จนะ
เราจะไปรีวิว
มากินเยลลี่
เดี๋ยวนะคะ
นะคะเราก็จะ
เยลลี่ IKEA นะคะ เดี๋ยวเราก็จะหยิบกินทีละชิ้นแล้วก็จะอธิบายรสชาติกันนะคะ
ชิ้น
ไปที่ไหน
แรกนะคะ เป็นองุ่นอันนี้นะคะทุกคน
เยล องุ่น
อันนี้เป็นอะไรเชอรี่นะคะ เดี๋ยวเราชิมรสชาติกันละ
อ้าย
รสชาติมีความเปรี้ยวหวานอร่อยมาก มีกลิ่นของอันนี้ด้วย เดี๋ยว
รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆนะเปรี้ยวอมหวานอร่อยมากเลยค่ะ
แต่กลืนยากไปหน่อยเพราะว่า มันแบบเหนียวมาก
เหนียว
เขาจะเป็นแบบ หม่อนหรือว่ามันเบอร์รี่นะคะ
เหมือนเบอร์รี่
เหมือนเบอร์รี่มาก แล้วก็มีสีแดงด้วยอันนี้กินได้ปะ อร่อยมากเลยทุกคนหวานมันเค็มอร่อยมาก และไม่มีความเปรี้ยวเลยนะหวานมากแล้วอันต่อไปนะคะ
อันนี้ อันต่อไปนะคะจะเป็นอันนี้ค่ะหน้าเหมือนแหวนมากนะคะ แล้วก็จะมาชิมกันนะ อันนี้อร่อยมากอร่อยมากค่ะ มันมีรสชาติเปรี้ยวๆ
อันต่อไปนะคะ
เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ เราจะไปแล้วค่ะ
อันนี้นะคะเป็นเรนโบว์นะคะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ว่ามีขายในเซเว่น
เยลลี่
เยลลี่ มันเปรี้ยวมาก อันนี้ไม่ใช่ไม่ขายนะ
อันต่อไปนะคะเป็นไอติมนะคะ มีหลายรสเลยนะคะ มันมีสตอมันมีสีชมพูแล้วก็เป็นสีขาวแล้วก็อันนี้เป็นสีม่วงแล้วก็จะมาชิมกันนะ
สับปะรดนะคะยืดได้2,000,000%นะคะ แล้วเข้าไปคำว่าไม่รู้สึกรสชาติอะไรเลยเพราะว่ามันมีความจืดแต่มีกลิ่นสับปะรดอยู่อร่อยมาก อันนี้ให้5 เต็ม 10นะคะเพราะว่า มันไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่
ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นหมวดเบอร์รี่ลูกเล็กนะคะ เซเว่นก็มีขายนะคะ อร่อยค่ะ ให้ผ่านไปเลย อันต่อไปนะคะ เป็นอันนี้ค่ะ เป็นหมอนเบอร์รี่สี เหลืองสีอะไรนะ สีส้มสีส้ม
อันนี้นะคะน้องอันดาหยิบมาอันละ1ชิ้นนะคะ แต่มันมีอันที่น้องอันดายังไม่ได้ชิมด้วยแล้วน้องอันดาขออนุญาตชิมนะคะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นขอรีวิวนี้ อันนี้เป็นหมอนเบอร์รี่สี ส้มนะคะยิตติ้ง
เป็นลูกอมนะคะ เดี๋ยวเราชิมว่ามันจะเป็นลูกอะไร รสที่มูก
ไม่อร่อย อ่ะ หมดยังคะ
ต่อไปเป็นอันนี้นะคะ เหมือนกันเลย รสอ้วกอ่ะ
รสอ้วก
อันนี้นะคะเป็นพี่ลาดาเมื่อกี้กินเสร็จแล้ว
อ้วกอ้วก อันนี้
อันนี้
อันนี้แหละรสอ้วก
แล้วขอชิมของพี่ลา อันนี้อร่อย
ทำไมอร่อยฮะ
อ้าวต่อไปนะคะเป็นเยลลี่ยาวนะคะ
อร่อยอ่ะ
ไม่ได้แอบถือ
แสดงว่าไม่อร่อย
ยาว
แสดงว่าอันยาวๆนี่คือเปรี้ยว
อันนี้นะ อันเนี้ยเมื่อกี้มันเป็นหมี่โรยน้ำตาลแต่อันเนี้ยมันเป็นหมี่ไม่โรยน้ำตาล ให้ ศูนย์ ศูนย์เลยศูนย์มันไม่อร่อย
นะคะ จะเป็นเยลลี่ที่พวกเราชอบที่สุดนะคะ ให้ 100 500 100 ล้านเต็ม10 เลย
ของ อันนี้นะคะให้ infinity ไปเลยเพราะว่าเรามีความเปรี้ยวหวานนะคะแบบนี้ย้อนกลับไปดูคลิปได้
อันนี้ ให้ infinity เหมือนกันนะอะไร infinity ถูกแล้ว แล้วก็เพราะว่ามันมีความเป็นโค้กแบบโค้กมากเพราะว่าหนูชอบกินโค้กนะคะ
อันนี้นะคะเป็นเชอรี่นะคะน้องก็จะรู้สึกว่ามันแบบเคี้ยวยากแต่ว่ามันกลืนแบบมันจะติดคอแต่ว่าอันนี้มันก็มีความอร่อยมากเลยนะคะทุกคน
ซื้อเยลลี่หนึ่งชิ้นตก66 บาท 66 5 บาท
อย่างละอันใช่ไหม
66 5 บาทหนึ่งอย่าง
ของน้องอดานะคะ64 บาทนะคะ
ใครชอบ คลิปพวกเรานะคะฝากกดไลค์กดติดตามกด
กดแชร์
subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย